ที่พาไปเบึ้งอันน้ำน้ำน้ำท่วมเดอ้อว่าน้ำมันห่อใสแล้วเดอ้ออยู่บ้านอ่ะอยู่บ่ได้แล้วมองบางม่องกะลิบหัวแล้วเพียงคออันนี้บรรดาเพื่นเอาเครื่องเอาอย่างมาฝากได้ไี่บ้านเขานี่มันจะอยู่สูงก่าหมูเนาะจุดนี้มันสอยู่สูงก่าหมูนี่ แต่นี่มันที่มันที่อยู่สูงก้นมูนั้นที่อยู่สูงก,กน้นงูเนาะเนาะนี่ดิดิฮันเดนําเห็นบอเห็นน้าบอฮันดีนี่อันจุดนี้มันที่อยู่สูงก้นมูเนี่ยน,นะแต่นี่มานนี่น,นะมาเฮือนเท้านี่มันที่อยู่สูงก้นมูเพื่อนพี่เอาเออเอารถเอา,เอาอยางมาฟากไปพี่แล้วก็มาขอเข้าห้องนอกห้องน้าม,มาสินะเฮาก็ต้องด้ตอนรับเพื่อนเพราะว่า ยามจากที่นี่มันเดือดฮอนดีนี่เห็นบ่เห็นน้ำบ่ดีน้ำเพราะว่าน้ำขึ้นนี่ประมาณสองเมื่อนี่นะสองเมื่อทางในบ้านหันบางม่องก็อยู่บ่ได้แล้วเนาะบางม่องก็อยู่บ่ได้แล้วเพราะว่าบ้านใกล้เคียงนี่ท่วมหมดแล้วดี มีแต่ต่นี่แหละมีแต่มีมีแต่อนาสซ่สามหลังอยู่เทงนี้แล้วก็มีของเฮานี่แล้วก็นี่ลุงไปหั่นกับน้ำอีกค่ะนะลุงลงไปหันนะ่นมะม่วงอนาละขาวๆนะกับน้ำอีกก็สิมีอยู่ประมาณนี้แหละเราก็ตอ้องในตอนรับเพิ่นเป็นรถเป็นเข้าห้องนอกห้องน้ำาจางสีนา้า เพื่อนมาแจ้งมาทานน้ำก็ะบ่เอาทางนี้บ่เอาเพราะว่าบ้านเ้ามีผพรกิ่นอยู่หนะเพราะว่าทางบ้านเฮานี่ลงหลายตุ๊กเด้กระตุกน้ำดื่มลุงเป็นซิปเป็นซาวไว้ยังสีนะ่นาเพื่อเดือดห้อนนี่สิแหละอันนี้ก็ขอข้อพ้น,อนันสามีเด้อเพราะว่าสามีเพิ่นผู้เพิ่นหาเงินหาทรัพป้อน มีเมียมีน้ำมีข้าวมีเนี่ยอยู่ในกิน่นกินต่อน้ำท่วมนี่ละดิพายหือมาละที่พายเหือมาเข้าห้องน้ำดิดน้ำมันก็สชิหอด,ดูนี่ประมาณนี้นี่ดิหอดนี่นกกนนแล้วนี่ดิย่า่มาบอกจักกี่ก้าววันก้าหอดน้ำได้ไนดิจักเป็ดจักไก่จกักฝืนจักทาน งวคายกับบุมมีมองอยู่ดิดูอยู่นี่นี่ดิอันนี้ก็น้ำดิน้ำน้ำแร้วนะเด่น้ำน,นี่น้ำบดแหลนน้ำของเขามาก็สิประมาณสูงขึ้นน่อยนึงหนานนี้ดิของเขาก็สูงเท่านี้ถ้ามันมาแหงๆบ้านเฮาก็สิบบุอยู่กัน ขับขบบาบโไปเอาเสี้ยวมาจอดไว้แถวนั้นแถวนี้ไผ่มีเฮือนสูงกะดีได้นะขึ้นถึงเฮือนไผมีเฮือนต่ำก็อยู่บ่ได้นี่คือหลังนี้น,นี่ง่ายออกแล้วขึ้นไปอยู่ถึงพูนถึงน้ำเฮาเพุ่นแหละน้ำแถวเฮาพุ่นมีเฮือนเป่าเฮือนบ้างเพื่อนกะไปขออาศัยชั่วค้าวสินะ